ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังเลยจริงๆ ครับสำหรับการเปิดตัว TikTok ของติ๊ก เจษฎาภรณ์ ภายใต้ชื่อ tikpholdee โดยคลิปวิดีโอตัวแรกที่เจ้าตัวทำขึ้นเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ไม่เพียงแต่จะเป็นการการันตีกับแฟนๆ ว่า ทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใครจากติ๊ก เจษฎาภรณ์แล้ว งานนี้พระเอกหนุ่มของเราก็ยังได้ปิดท้ายคลิปวิดีโอด้วยการสวิตช์ลุคตัวเองเปลี่ยนจากหนุ่มหล่อละมุนกลายมาเป็นหนุ่มหล่อมาดเท่แถมยังสวมแว่นตากันแดดสีดำเพิ่มความปังจนแฟนๆที่ได้เห็นต้องเข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปแรกของคุณพ่อลูกสองรัวๆแถมหลายคนก็อดลุ้นไม่ได้อีกเหมือนกันว่างานนี้จะได้เห็นพระเอกตลอดกาลอย่างติ๊ก เจษฎาภรณ์โชว์ลีลาแดนซ์สไตล์ดาว TikTok กับเขาบ้างหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับติ๊กมี TikTok แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆ ติ๊กไม่เคยทำนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับใน TikTok สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับติ๊กมี TikTok แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆ ติ๊กไม่เคยทำนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับใน TikTok สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับติ๊กมี TikTok แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆ ติ๊กไม่เคยทำนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับใน TikTok
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ